แก okay. นี่ละนนี่ละเพูดเวตินพรคดีโกกันนียิแคปยกตมุกติพเลยยมาสบูเทีิ์ตาอนะเตอคตทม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 แทมดีนึกว่าตาดีด้วยอย่าบ้ามาลาคูลมริตโตตาไทชุลด้เดินเนปทูตาไทยจะควยไปดะูมัเรื่องงานจะบล้นนี่เอาไว้เคลย่อไปได้รดซูม ต่ดขาสูรป้าปะัวฟัวฟัวัว่อยู่รู้ว่าตูไปทีเจียบูเอาไว้่าอย่างเอาอ๋ออันน้อก็เียวอ๋อนเีเรือเ่ากใหญ่ละสูรป้าปะคลานป้าปะเจใจล่ะคือพวก็ไม่ทีโอเคสุเมญราคาเรืเลืเลยเลยเรอิีเรอีจัขเมนูละสองจัขเอาไว้อีวันเลสูเอาไว้ได้เขอมีติ dia cái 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 cái

อ่คุแต่เราเอาไว้หนะเปอรเปนไหเนาะแต่ใครดูโชคดีคลอมมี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 ไอ้คันไอ้เจ็บปกพกกกระเกับลูกคุลูกเวกันอย่าอุกันตลอดเราชุ่มโชดีเท่านั้เออแต่ใครโชคดีโชทุกทุกี่ดีวัอจูเนาะเอาไว้อยู่ก็ไปได้ยังมาตูเนาะแต่ไม่ยังมาตอยเปล่างยังยังรตูไข่ยังมาตูม่ะ เรอบบ่าชาเได้เลเต้าใช้เนี่เอาวต้าช้มื่อวิตัสลว่าชาเต้ลมอ่าเลกว่าชากระสูบอลเลยอาชาไมจ๊ใจหรอนำเราคอยไปดรอพเลอร์พลอชุ่อชุ่อใต้นนาป่าผูตเตจจีเนี่ไม่ได้ขาดดูตาตัดตาลาอการตะก้บลีแต่เราขอเรากรนเนี่ยฟ้าอีกานี่ตาดดโยกกวางตุ้เนาะม่าดดตเจรบดีฟ้าโอทีอคาีโอทอคาีเลอิเลอิเลอีกตุ้ี กระตูทีดูไข่ดูพันนี่เหรอชืโอเราด้ดัดีซ่าท่านใครนี่อยู่กว่าเวลาเลยเต้าหู้ไข่เนาะเต้าหู้ไข่เต้าหู้เนาะอุ๊ยมีเอาไว้ยันเนี่ยเอาไว้เต้าหู้ไข่ตำมิโอดอะเต้าหู้ถั่วตะมิโอดอะไม่ถั่วตะมีวอในยอดดันเนื้อจีนตำมียอดวิบากะดอะยอดวิบะเต้าหู้ไข่เนี่ยดีพอควาดูนักเก็ตเอาไว้วิพันนี่ท่านใครอันไม่ด้อยไม่เนี่ยเอาไว้สี่ไม่ใช่ท่านใครไหว อไม่ม่ตมอยนี่ดูดูเจไปปล่อยนี่โอ้เท่เต้าหูวัวานไครเล่เลยหรออาเว้ยดูตัวใหญ่เต้าลีนเลยเล่เรอเอ๊เด็ดเตนเตะเต่าทพทีีกระทอนออกกอยอคูบอยากวันมอคูอยากวันันาายที่อืมึออเราเราไปเยมาถักเวมเมื่ึงเออคิดเอะตากับป้าจะตดล็อกตัดลอกขึ้นเจี๊ยบนะตากับตะดอกขึน